สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการกำลังใจจากบ้านเลขที่10นะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์ก็จะพบกับรายการสุขกำลังดีนะครับพูดถึงเด็กเยาวชนและก็เรื่องของครอบครัวนะครับ ในวันนี้ผมอบผู้ดำเนินรายการนะครับก็จะมาบรรยายนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านได้ฟังนะครับ ในวันนี้ผม นำเนื้อหาสาระมาจากหนังสือที่ชื่อว่าครอบครัวที่รักนะครับ เราก็มาอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่านมัสการร่วมกัน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคุณประเสริฐ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงนะครับลองติดตามดูนะครับ คุณประเสริฐเริ่มแบ่งปันความคิด แก่ผู้ที่เป็นภรรยาให้เห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงปรารถนาให้ครอบครัวมีการนมัสการร่วมกันและนมัสการส่วนบุคคล ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะแบ่งเวลาช่วงเวลาหนึ่งในทุกๆวันเพื่อนมัสการพระเจ้า ทั้งสองยังหาหนทางที่จะให้ลูก ของเขาทั้ง3คน คือบุญธรรม รักสุขและบุญยิ่ง เห็นถึงความสำคัญของสิ่งนี้ด้วย การตัดสินใจนี้จึงจำเป็นมากเพราะการ จะช่วยให้ครอบครัวยึดมั่นในพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่องค์เดียว มิฉะนั้นทั้งหมดก็จะห่างเหินไปจากสายพระเนตรของพระองค์ และกลับไปนมัสการพระอื่น พวกเขาต้องการที่จะนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงแต่เพียงองค์เดียว และพระเจ้านี้ก็จะอวยพระพรให้แก่ครอบครัวของเขา จากคำพูดและการกระทำทั้งสองต้องการแสดงให้ลูกๆเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ และสมควรจะได้รับการนมัสการ สอนพระคำและวิถีทางของพระเจ้าให้กับลูกๆเนื่องจากการที่ได้เห็นคุณค่าของการนมัสการร่วมกัน จึงกลายมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะต้องได้รับการเอาใจใส่และปรับปรุงอยู่เสมอ ความขัดแย้งและความไม่เข้าใจกันควรจะหมดไปจากครอบครัว เมื่อครอบครัว นมัสการร่วมกันทุกคนจะรู้สึกถึงการเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ซึ่งจะเป็นกำลังในการต่อสู้กับภาระปัญหาประจำวัน การปลอบใจยามทุกข์ยาก เป็นความช่วยเหลือในยามการที่ถูกทดลอง โดยการที่ทุกคนอ่านพระคำของพระเจ้าร่วมกันทุกๆวัน เขาก็จะสามารถยืนหยัดต่อสู้คำสั่งสอนที่ผิดๆในรูปแบบต่างๆได้ ประเสริฐเป็นพ่อที่เอาใจใส่ครอบครัว และรู้ว่าไม่เพียงแต่เสื้อผ้าและอาหารเท่านั้นที่ลูกต้องการ พวกเขายังมีความต้องการภายในลึกๆ ลึกมากลงไปกว่านั้นอีก อาทิเช่น การต้องการความรักโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ และปราศจากความรู้สึกเกลียดชัง รู้จักให้อภัยเสมอ และด้วยความเชื่อที่ขจัดความกลัวและความกระวนกระวายใจ ประเสริฐรู้ว่าบรรยากาศของครอบครัวจะต้องเต็มไปด้วยความรัก การยอมรับอันเป็นผลของการอธิษฐานร่วมกันในครอบครัว การฟังพระคำของพระเจ้าทุกๆวันจะช่วยหล่อเลี้ยงความเชื่อในใจของลูกๆ ประเสริฐยืนหยัดในความต้องการที่จะนำครอบครัว ไปในทางที่จะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆ แต่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์และการวางแผน สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรตกลงใจที่จะเลือกเวลาสำหรับการนมัสการพระเจ้าร่วมกัน ทุกคนก็ได้เลือกเอาช่วงเวลาหลังอาหารค่ำขณะที่อยู่พร้อมหน้ากัน และผู้เป็นภรรยานั้นยังสงสัยอยู่ว่าหากมีแขกมาในช่วงเวลานั้นจะทำอย่างไรดี ประเสริฐก็ตอบว่าให้แขกเขาร่วมนมัสการพร้อมกันกับพวกเราเลย จากนั้นเป็นต้นมาครอบครัวของประเสริฐก็เริ่มนมัสการพระเจ้าร่วมกัน หลังอาหารค่ำประเสริฐจะหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมา ภรรยาและลูกของเขาก็จะเห็นถึงตัวอย่างในการเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า ที่จะทรงประทานความรู้และความเข้าใจในขณะที่เขาอธิษฐานก่อนอ่านพระคัมภีร์ บางวันประเสริฐก็ให้ภรรยาหรือลูกอ่านแทน ซึ่งทุกคนก็มีพระคัมภีร์เป็นของตนเอง ประเสริฐเริ่มต้นด้วยพระธรรมมาระโกในภาคพันธสัญญาใหม่ และอ่านสลับไปกับภาคพันธสัญญาเดิม ข้อความที่อ่านไม่ได้ยาวเกินไป เพื่อรักษาความสนใจของทุกคนไว้ เพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งแนะนำให้ประเสริฐใช้หนังสือพลังประจำวันของคริสตสัมพันธ์ เพื่อช่วยให้เข้าใจพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้น ทุกคนฟังพระคำอย่างตั้งใจและแบ่งปันความคิดเห็นมากยิ่งขึ้น ประเสริฐรู้สึกว่าการอ่านพระคัมภีร์แต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ จะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เขาจึงตั้งคำถามที่จะใช้เป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติ บางคราวพวกเด็กๆอยากแสดงละครจากเรื่องพระคำที่ได้อ่านไป จะทำให้สนุก และช่วยให้จดจำเรื่องนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้น บางวันเด็กๆก็จะวาดรูป ระบายสี ภาพเรื่องราวต่างๆ และติดรูปเหล่านั้นไว้ตามฝาผนัง เมื่อครอบครัวของประเสริฐนมัสการพระเจ้าร่วมกันอย่างสม่ำเสมอทำให้สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวมีความรักและความต้องการที่จะใช้ชีวิตของตนเป็นที่พอพระทัยพระองค์มากยิ่งขึ้น พระคำที่ได้อ่านอยู่ในจิตใจเป็นกำลังให้กับพวกเขาไม่ว่าในขณะที่กำลังทำงานหรือเรียนหนังสือ วันหนึ่ง ภรรยาอ่านบทสดุดีบทที่119ข้อ11ถ้อยคำของกษัตริย์ดาวิดท้าทายในจิตใจของเธอ ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัส ของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ ภรรยาได้แบ่งปันความคิดในพระธรรมตอนนั้นกับผู้ที่เป็นสามี เมื่อเขาได้กลับมาจากที่ทำงานแล้วเธอเสนอให้มีการท่องจำข้อพระคัมภีร์บางข้อเพื่อให้พระธรรมนั้นอยู่ในใจ ซึ่งประเสริฐ ก็เห็นดีด้วยและทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะเลือกข้อพระคำประจำสัปดาห์ในแต่ละข้อ สำหรับท่องจำ ในเวลานมัสการของครอบครัวลูกคนหนึ่งจะเขียนข้อพระคำนั้นด้วยสีสันอันสวยงาม เมื่ออ่านพระคำและท่องจำแล้วทุกคนก็อธิษฐานด้วยกันหลายคนในครอบครัวยังไม่คุ้นกับการอธิษฐานออกเสียงแต่ประเสริฐและภรรยาก็ได้สอนลูกๆว่า พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาบนสวรรค์และคำอธิษฐานของเราก็เป็นเหมือนการสนทนาที่ใช้คำพูดธรรมดาง่ายๆ คำยาวๆ และซ้ำซากนั้นก็ไม่จำเป็น เราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้เหมือนกับลูกที่เข้ามาหาพ่อของตน บางคราวคนหนึ่งก็นำคำอธิษฐานเพียงคนเดียว บางคราวก็อธิษฐานพร้อมกันต่างคนจะอธิษฐานขอบคุณสรรเสริญทูลขออย่างสั้นๆบ่อยครั้งที่สมาชิกในครอบครัวก็ต้องขอโทษและเสียใจที่ได้ทำผิดต่อคนอื่น หลังจากที่ทุกคนยกโทษ และเข้าใจกันได้ ก็ให้อธิษฐานร่วมกัน เนื่องจากพระคัมภีร์ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ให้คืนดีกับพี่น้องเสียก่อนก่อนที่จะถวายบูชาพระเจ้าการยกโทษให้กันนั้นจะช่วยให้เขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขา เมื่อนมัสการเสร็จแล้วประเสริฐจะให้ลูกเข้ามาหาเขาทีละคนและวางมือบนไหล่ของเขาแต่ละคน พร้อมกับอวยพรเขาจากพระคำ ในหนังสือกันดารวิถีบทที่6ข้อที่ 24-26 ว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาแก่ท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน นี่ก็คือตัวอย่างครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้รับพระคุณพิเศษมากมายจากพระเจ้า เนื่องจากความปรารถนาของพ่อผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวนี้จะทำให้พระเจ้าทรงอวยพรแก่ครอบครัวของเขา นี่ก็เป็นตัวอย่างจากครอบครัวหนึ่งนะครับ ครอบครัวของคุณประเสริฐนะครับ ที่ได้ใช้เวลาในครอบครัวของเขาเองในเรื่องของการนมัสการพระเจ้าพร้อมกับครอบครัวของเขานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นแบบอย่างแก่พวกเรานะครับที่มีครอบครัวแล้วก็การเสริมสร้างบุตรหลานในเวลานี้นะครับ ให้เราอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าเห็นว่าถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่ทรงสร้างนั้นก็เหนื่อยเปล่า ขอทรงเป็นรากฐานแห่งชีวิตครอบครัวของข้าพเจ้า เพื่อพวกข้าพเจ้านั้นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแห่งความไม่จีรังยั่งยืนของโลกนี้ แต่ยึดมั่นในการทรงนำโดยพระคำของพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ และพบกับกำลังใจจากบ้านเลขที่ 10 ในวันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ